ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าจันทร์ที่สิบเก้าธันวาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้า ธันวาคมสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนั้นซินแสหมิงถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีนะครับสัปดาห์หนึ่งทีเดียวไม่ว่าจะเป็นดีในแง่ของการเงินที่ดาวการเงินเป็นเกษตราธิบดีแล้วองศาจะเริ่มขยับเดินหน้า นะครับนั่นก็คือดาวพฤหัสพฤหัสยังเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยแล้วก็มีดาวไปครองอยู่เรือนลาภะอีกสามดวงนั่นคือดาวศุกร์ดาวพุธและดาวอาทิตย์ นี่กระมังครับที่ส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีกุลเออราศีกุมหยิบจับอะไรก็จะคล่องตัวเงินทองไหลมาเทมายังรวมความไปถึงการติดต่องานในทุกรูปแบบคุณจะได้รับการสนับสนุนการอุ้มชูนะครับทำให้ติดต่อสำเร็จได้โดยง่ายวันจันทร์นะครับวันจันทร์และวันอังคารการงานต้องมีความกระตือรือร้นนิดนึงนะ อยากทำอะไรต้องมีความกระตือรือร้นเหมือนกับจะมีจ็อบมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้ทำวันพุธเป็นวันแห่งความแฮปปี้สบายใจงานมีความสำเร็จดีวันพฤหัส เป็นวันที่ชาวลัคนาราศีมีนนั้นมีความระแวดระวังเออชาวลัคนาราศีกุมโทษทีครับอัดคลิปเยอะก็อาจจะมีพูดผิดบ้างชาวลัคนาราศีกุมจะมีความกังวลใจจุกจิกใจเรื่องเงินเล็กน้อยวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์สามวันนี้เป็นสามวันที่ดีอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะครับ จะว่าไปแล้วในสัปดาห์หน้านะครับชาวลัคนาราศีกุมนั้นดาวหลายๆดวงเดินในทิศทางที่เอื้อประโยชน์ให้กับชาวลัคนาราศีกุมอย่างมาก เอื้อประโยชน์ในทิศทางที่ทำให้กุมนั้นมีโอกาสหยิบจับเงินได้ง่ายขึ้นเอื้อประโยชน์ในลักษณะที่คนให้การหนุนนำเราคิดเราอยากทำอะไรก็ตามคนมักจะให้การสนับสนุนเห็นชอบในสิ่งที่เราอยากจะเข้าไปทำนะครับ ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีกุมแบบนี้ว่านะดาวนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนั้นซึ่งซินแสหมิงเนี่ยมองทั่วๆแล้วมองเห็นว่าเฮ้ยดาวลาดาวไปอยู่ในเรือนลาภะทั้งสามดวงไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ดาวพุธและดาวอาทิตย์ และ ดาวศุกร์ก็ไปได้ตำแหน่งมหาจักรอีกต่างหากนั่นหมายความว่าคนในครอบครัวญาติพี่น้องน่าจะนำโชคลาภโชคดีต่างๆมาให้ชาวลัคนาราศีกุมไม่ต้องไปมองใครไกลหรอกครับคนในครอบครัวนี่แหละมักจะนำพาสิ่งที่ดีมาให้อย่างดี นะครับส่วนในเรื่องของความรักคู่ครองเป็นสัปดาห์ที่โชคดีนะครับต้องบอกว่าโชคดีทีเดียวชาวลัคนาราศีกุมที่ยังโสดมีโอกาสจะพบกับความรักพบคนที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นดีในแง่ของหน้าตารูปพรรณสันฐานดีในแง่ของฐานะการเงิน มีโอกาสจะได้มาเจอเจอกันหรือไปเจอสายเปย์ก็ได้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมที่เป็นเพศหญิงส่วนส่วนชาวลัคนาราศีกุมที่เป็นเพศชายมีโอกาสจะได้เจอเจอกับผู้หญิงที่มีคุณสมบัติที่ดีครบถ้วน นะซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ผมคงติงอยู่อย่างเดียว ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนคู่ครองความรักเดินไปสัมพันธ์กับดาวอีกสองดวงรวมเป็นสามดวงอย่าเจ้าชู้นะครับชาวกุมถ้าเจ้าชู้เจ้าเจ้าชู้แล้วเสียเรื่องเลยในสัปดาห์หน้าแทนที่ความรักการงานจะดำเนินไปได้ดีไปหาเรื่องทำให้ตัวเองนั้นเหนื่อยเปล่าๆระวังเรื่องสัมพันธภาพซ้ำซ้อนระวังคนที่คุณคบหาอยู่จับได้นี่ผมติงชาวกุมไว้จริงๆจากรอบวงโคจรจริงๆนะถ้าคุณไม่พยายามเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องแบบนี้ผมเชื่อว่าสัมพันธภาพคุณกับการเงินของคุณดำเนินไปได้ดีอย่างคู่คู่กันชาวกุมพยายามเอาใจใส่ดูแลคู่ครองหรือคนรักให้มากเป็นพิเศษเพราะว่าในดวงนี้นะครับดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนคู่ครองอยู่ในภพลาภะคนที่มีคู่อยู่แล้วคู่จะนำโชคดีมาให้ ย้ำว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วคู่จะนำพาซึ่งโชคดีมาให้นี่ก็คือชาวลัคนาราศีกุมนะครับ สีที่ถูกโฉลกกับชาวลัคนาราศีกุมนั้นได้แก่สีแดงจะเป็นแดงทุกเฉดนะครับแดงเลือดหมูแดงเบอร์กันดี้ แดงเอ่อ แดงสด แดงฟลามิงโก้เฟอร์รารี่อะไรก็ตามให้ขอให้แม่มอยู่เฉดสีแดงเถอะล้วนแล้วแต่นำพาซึ่งโชคดีมาให้ทั้งสิ้น นะแต่ถ้าเกิดว่าจะแบบว่าเอ้ยจะไปคุยเรื่องการเงินจริงๆเลยเนี่ยสีส้มสีแสดก็ถือว่าดีมากจะเป็นสีของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายสีของกระเป๋าสตางค์ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นชุดในสีนั้นๆก็นำพาความสำเร็จมาให้อย่างดีตาม รอบวงโคจรของดาวที่อ่านออกมาตรงนี้โชคดีครับ
Contact ในการติดต่อนะครับสำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย LINE Official ID นะครับ mastermin หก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  หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง ห้า ห้า หก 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 ขอให้โชคดีสุขเฮงรวยทุกท่านนะครับ